เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda City นะครับ City เครื่อง VTEC นะครับ รถปี สองพันสี่ กับราคาแค่ หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง ห้องเครื่องเดิมๆครับ แห้งๆเกลี้ยงๆ เกียร์ auto เจ็ด speed ครับ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์เย็นฉ่ำ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ก็เพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่ครับ ใช้ได้ยาวๆเลย น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนให้เรียบร้อย สีสันยังสวย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ น้ำมันล้วนๆครับ ไม่แก๊ส มีเครื่องเล่นเสียงให้ด้วยครับ จอ เก้า นิ้วเลย ดูหนังฟังเพลงดู YouTube ได้สบาย ภายในสะอาดครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ หน้าเดิมหลังเดิม ไม่มีชนหนัก ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบ ภาษี หกเจ็ด นู่นเลยนะครับ ใช้กันยาวๆยันปีหน้าครับ โดยรวมแล้วก็พร้อมใช้ในราคาแค่ หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อน เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อโดยตรงได้เลยนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ